มาครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษอีกแล้วนะครับ ก็คือการลุ้นนะครับแกะกล่องพัสดุนั่นเองนะครับ เรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่ากล่องพัสดุกล่องนี้จะเป็นอะไรนะครับ ลุยครับ กล่องนี้มาจาก อุบลหรืออุดรไม่แน่ใจนะครับ อุบลหรืออุดรไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ผมแกะมาแล้วนะครับ มานะครับผลก็คือ มาจากอุดรนะครับนี่ ดูกันภายในนะครับ ว้าว ว้าวเลยว้าวเลย เปิดข้างในครับ โอ้ทำไมเยอะจังอ่ะ อ๋อน่าจะเป็นใบที่แรกมาแน่เลยหรือเปล่า นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อหรือผมเหมามา น่าจะเหมามาแน่เลยนะครับชุดนี้นะครับ นี่ได้ใบนี้มา นี่ผมจะเก็บใบรวมนะครับ นี่ใบนี้ด้วยนะครับโอเคอันนี้เป็นใบวิบวับทั้งหมดเลยนะครับ นี่เซตนี้นะครับเป็นวิบวับนะครับ ผมจะเก็บใบรวมนี้นะครับ เหมือนใบนี้จะยังไม่มีนะครับแล้วก็จะเก็บใบรวมใบนี้ นี่นะครับจะเป็นใบรวมนะครับอันนี้เป็นภาคการต่อสู้นะครับของเซนซุยนั่นเอง นะครับที่ว่าจะเปิด ประตูมิตินะครับของโลกปีศาจกับโลกมนุษย์เข้าด้วยกันนะครับ นี่ภาคนั้นครับส่วนภาคนี้นะครับเป็นภาคของโชกุโร่นะครับนี่ นะครับอันนี้เป็นภาคก่อนนะครับเป็นศึกประลองก่อนนะครับแล้วค่อยมาเป็นภาคของเซนซุยนะครับแล้วก็จะมีอีกภาคหนึ่งนะครับก็คือเป็นภาคของโลกปีศาจ นะครับโลกปีศาจเลยนะครับโอเคนี่เก็บไปนี้นะครับอันนี้จะเป็นภาพเดี่ยวนะครับ เป็นพระเอกของเรานะครับยูสุเกะนะครับนี่นะครับแล้วก็ยูสุเกะเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น โคเอนมานะครับโอเคนะครับเรามาดูใบที่เหลือด้านในนะครับดูซิว่าใบ N ที่ผมได้นี้นะครับผมจะสามารถนำมาเข้า นะครับเข้าชุดได้หรือเปล่านะครับขาด33กับ31นะครับ33กับ31นึกภาพไม่ออกไม่เป็นไรมาดูทีละใบนะครับ1มีเรียงเลย2 3 4 10 13 14 15 16 17 18 19 20 22 26 27 28 29 30 32 34 35 36 37 38แป๊บหนึ่งเมื่อกี้บอกขาดใบอะไรนะ33เหรอ ขาด33อ๋อเป็นฮิเอนะครับเป็นฮิเอนะครับ33นะครับ ต่อไปก็คือ31อ้าว31เดี๋ยวก่อน31จำไม่ได้แล้ว เป็นใครไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวดูว่าเรียงหรือเปล่านะครับ39 40 41 43 44 46 47 48โอเค50 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 76แล้วก็77โอเคใบนี้มีนะครับ77 92 93 94 95 96 97 99 104 107 108 109 110 111 113 114 118 119 121 129 130แล้วก็131โอเคเดี๋ยวผมจะหาใบที่31นะครับกับ33มาเข้าชุดกันนะครับนี่นะครับเราก็จะครบเซตอีก1เซตนะครับเดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่งนะครับ วางนี้ก่อนนะครับ มาแล้วนะครับนี่ก็คือเซตนะครับที่ผมจัดไว้นะครับโดยมีการเรียงเลขไว้นะครับตามนี้เลยครับเดี๋ยวมาดูใบที่31กับ30นะครับว่าอยู่เซตไหนนะครับ33อ๋อนี่33คือใบนี้นะครับกับ31จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมลองดูซิว่าผมมีหรือเปล่านะครับ ลุ้นครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับ31อยู่ใบล่างเลย เอ้า31ไม่มี เอาละครับขาด31งานเข้าแล้วครับขาด31ไม่มี ใช่ไหมใช่31ไม่มีงั้นก็คือมีแค่33คือใบนี้ครับ ผมมีใบนี้ก็เอา33ใส่เข้าไปนะครับ ให้ครบชุด แสดงว่าขาด31งานเข้าแล้วครับ ทำไมถึงขาดเนี่ย งานเข้าผมนะครับซึ่งถ้าเกิดผม เข้าชุดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะมา ห่อนะครับนี่นะครับ ก็จะมาทำแบบนี้นะครับนี่ จัดเป็นเซตไว้เลยนะครับก็คือ72ใบนะครับ ผมเอารูปนี้ขึ้นมาเท่ๆนะครับภาพคมชัดดีนะครับ นี่นะครับ นี่คือครบ72ใบนะครับนี่ แรกๆก็คือจะมีราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับในการที่จะกว่าจะรวมได้นะครับตอนนี้ราคาก็ลดลงมาตามลำดับนะครับ นี่นะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ที่ผมจัดไว้นะครับรันไว้นะครับนี่ เดี๋ยวดูใบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูใบ เซตนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับว่าชุดที่31เนี่ยเป็นใบไหนนะครับเดี๋ยวผมดูก่อน จำไม่ได้ละ เดี๋ยวมาดูจากชุดนี้เซตนี้ก็คือเป็นเซตที่ครบแล้วนั่นเองนะครับ31ก็อ๋อใบนี้ ขาดใบนี้ เดี๋ยวต้องตามหาก่อนนะครับว่าใบนี้ มีหรือเปล่านะครับ อยู่ที่ไหนนะครับ แต่แบบนี้เหมือนจะไม่มีแล้วแบบนี้ โอเค อันนี้คือครบเซตนะครับ ที่ผมทำไว้แต่ว่ายังไม่ได้ห่อนะครับ โอเคนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือเป็นชุดที่จัดไว้นะครับ จัดไว้ยังไม่ครบอาจจะเหลืออยู่ประมาณ2ใบนะครับ2ใบ จะครบเซตนะครับ ตอนนี้ยังไม่ครบนะครับ อันนี้ก็ จับใส่ตรงนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเตรียมแพ็คไว้นะครับ แสดงว่าใบนี้ขาดนะครับ31 31ซึ่งชุดเมื่อกี้นี้นะครับ ก่อนหน้านี้เรามีไหมเราก็ไม่มีด้วยนะครับ เอาแล้วถ้าเกิดได้31มาคือจะครบชุดเลยนะครับแต่เราไม่มีนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ นี่นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ ถ้างั้นนะครับการรีวิวในเซตนี้นะครับก็ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ เซตนู้นนะครับ โอเคนะครับ นี้เราก็จะมีกล่องใส่นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ จัดได้นะครับ นี่ก็จะวาง เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเซตแบบนี้นั่นเองนะครับ นี่นะครับโอเคไว้ด้านข้างนิดนึงนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับก็มาปิดท้ายด้วย การ์ดที่เราได้นะครับนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับกับการรีวิวนะครับการ์ด YUYU นั่นเองนะครับลุ้นกันต่อไปนะครับว่าการลุ้นต่อไปผมจะได้ การ์ด SSR ใบที่2ของผมและทำให้ครบ3ใบหรือเปล่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ